น้องใบเฟิร์นน้องใบเฟิร์น น้องใบเฟิร์นครับ นี่วันนี้มาเรียนกับคุณครูดีกว่ามาเดี๋ยวนี่หันหน้าฝั่งนี้หน่อยอึ๊บโอเค
อืม
สวัสดีกันก่อนเจอหน้ากันต้องสวัสดีกันก่อนใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีกันด้วย
สวัสดียังลูกสวัสดีค่ะเอาทำมือสวัสดีค่ะเอามือชี้กัน
สวัสดีกันด้วยเหรอ สวัสดีค่ะโอเคสวัสดีวันนี้พบกันสุขใจจังฉันได้พบเธอโอลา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 โอลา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 
เอ เอ มือไม่ไป
อ้าวสวัสดีกัน โปรดชูมือถ้าครูนั้นเอ่ยชื่อใคร
อะไรลูกอะไรเอ
โปรดชูไว้ถ้าใครจะเอ่ยชื่อเรา
เพลินเป็นไรลูกเพลินเพลินเนี่ยร้องเพลงให้ฟังี
ระวังตัว ให้ด เก็บมือสิเราแล้วฟังคุณครูเรียกชื่อต่อไป ใบเฟิร์นมาหรือเปล่า
มาค่ะเพลินเพลิน
ถ้ามาส่งเสียงเลี้ยวไว
เอ้ยมาจ้า
ใครชื่อใบเฟิ
จันชนกบุญรักษาค่ะ
ร์น โอเคค่ะมาค่ะ
นะ รู้ไหมชื่อหนูอ่ะ
โอ้ใช่ไหมชื่อใบเฟิร์นใช่ไหมคะ
ชื่อหนูไงลูก
มาเดี๋ยวน้องใบเฟิร์นน้องใบเฟิร์นหันหน้าทางนี้หน่อยได้ไหมคะนี่หันหน้าทางนี้หันหน้าทางนี้
น้องเฟิร์น เอาหนูพลิกทางนี้ลูกต้องพลิกตัวด้วยเลย
มา อ๋อตัวใช่ไหมปกติแกนอนมาฝั่งนี้เหรอครับชอบนอนตะแคงได้ทั้งสองข้างไหมครับ
ใช่ได้เขาพลิกเองเขาแต่เขาพลิกเองเขา
โอเค ใบเฟิร์นค่ะนี่เดี๋ยว หันหน้ามาฝั่งนี้หน่อยเอ๊บ
เอาพลิกไปทางนี้ลูกหนูไปทางนี้เออ
กล้องจะได้เห็นหน้าเนาะโอเค
ทางนี้ลูกทางนี้เออ
โอเค
นะคะ
โอเค
พี่เฟิร์นเฟิร์นจ๋า
โอเคค่ะใบเฟิร์นเดี๋ยววันนี้ครูหมอกเดี๋ยววันนี้ครูหมอกจะมานวดให้นะครับคุณแม่
จ้ะ
ให้คุณยาย นวดให้แล้วเดี๋ยวครูหมอกจะยืดเหยียดข้อศอกกับข้อเข่าของเขานะครับผมเพราะปกติร่างกายคนเราเนี่ยมันจะยืดได้180
จ้ะ
องศานะครับมันจะยืดเหยียดสุดวันนี้เดี๋ยวคุณหมอกจะมายืดเหยียดให้ทั้งแขนขาทั้งสี่ข้างเลยนะครับโอเคครับ
จ้ะ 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 จ้ะ
น้องใบเฟิร์น มาเรามาเริ่มกันจากแขนก่อนเนาะ โอเคไหนครูขอดูแขนฝั่งนี้ก่อนส
เขาเก่งไงนะเขาเก่งิเขียนขาน่ะเนาะเขาเก่ง
โอเค ไหนจับดูหน่อยนะเดี๋ยวครูหมอกจับหน่อยนะคะไม่ต้องเกรงสู้ครูนะ ไหน ดูกล้ามเนื้อก่อนสิ ใบเฟิร์นใบเฟิร์นนอนทับแขนจะเจ็บหรือเปล่านะปกติแกนอนทับแขนหรือเปล่าเอาออกได้
เอาออกได้
เอาออกก่อนเนี่ย อึ๊บ เอาแขนออกดีกว่า
เอานอนหงายก็ได้ลูกเออนอนหงายก็ได้
เอาแขนออกดีกว่าลูก
เออเออ
ทับแขนเดี๋ยวแขนมันจะนี่เนาะเดี๋ยวปวดแขนเนาะ
เออนอนหงายก็ได้
ข้างนี้ก่อนเนาะ
เออนอนหงายก็ได้ลูกนะนอนหงายก็ได้จ้ะ
ปล่อยมือครูหน่อยปล่อยมือให้ครูหน่อยเดี๋ยวครูจะเหยียดข้อศอกให้นะ นะได้ไหม
ปล่อยลูกปล่อยลูกอย่าเก่งหนูอย่าเก่ง
เหยียดข้างละ10 ครั้งได้ไหม โอเคไม่ต้องเกรงสู้ครูนะเราทำเท่าที่เราทำได้เนาะเอาข้างนี้ก่อนครูขอ10ครั้งนะเหยียดข้อศอกออกให้ครูหน่อย
อืมอืม อืม อืม
ปึ๊บ ปึ๊บ เก่งจังเลยหนึ่ง เหยียดได
อืมเก่งเก่งพี่เฟิร์นเก่ง
้ โอเค ครั้งที่สองไม่ต้องเก่งไม่ต้องเก่ง ปึ๊บ สองโอเคยาย ข้อศอกแกก็เหยียดออกได้อยู่ครับทำ
จ้ะ
ปึ๊บแต่แกจะเก่ง
เก่งเก่งมากใช่เวลายายอุ้มอะเก่งสู้กันยายก็เอาเขาไม่ได้อุ้ย
เก่ง ค่ะ โอ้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 ใจเย็นใจเย็นเนาะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรครูค่อยๆครูค่อยๆนะโอเค
กระตุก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  ใจเย็นลูกเดี๋ยวจะกระตุกกระตุก กระตุกกระตุก
โอเค สามแล้วสามโอเค
กระตุก ใจเย็น กระตุกกระตุกกระตุก
ใจเย็นๆงอข้อศอกค่อยๆใจเย็นๆใจเย็นๆปึ๊บ
นะ เก่งเก่งกระตุก
นะ เอาไม่ยอมงอให้ครูแล้ววันนี้ ได้แล้ว เหยียดออก สี่เก่งจังเลยเก่งจังเลย
อืมอืมอืมพี่เฟิร์นเก่งลูกเก่งเก่งเก่ง
ปึ๊บ เหยียดออกข้อศอกให้ครูหน่อยค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
เออเออเออ ค่อยๆลูกครูทำค่อยๆลูก
ปึ๊บ ห้า เก่งจัง ครั้งที่ หก
อย่าเก่งลูกอย่าเก่ง
หก
ไปปล่อยไปลูกปล่อยปล่อยเออ
โอเค เบาๆเบาๆ เจ็ดนี่จับมือไว้7ครั้งแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เหยียดออก แปด โอ้ มา เก้าค่อยๆเหยียดค่อยๆเหยียดไม่ต้องเกร็งลูกไม่ต้องเกร็งปล่อยปล่อยปึ๊บเก้าโอเค
ไม่ต้องเก่งลูกหนูไม่ต้องเก่งนะพี่เฟิร์น
ครั้งสุดท้ายแล้วครั้งสุดท้ายแล้วครั้งสุดท้ายเหยียดออก10โอเค เก่งมากเสร็จแล้วหนึ่งข้าง
อืม อืม
นี่แขนข้างขวาเสร็จแล้วนะเก่งมากเก่งมากมา
อืม
เอามาแขนข้างซ้ายกันสิ ทำได้เหมือนข้างขวาหรือเปล่านะ
ที่จริงมือเนี่ยหวงแม่ใครจับหรอก
เอา
หวง
จับมือครูอยู่นะนี่ นี่เราสนิทกันแล้วบอกว่าครูมาเยี่ยมบ่อยเนาะ
จ้ะ ทำเสียงได้
โอเค
นะลูกเนาะ
ไหนอย่าเก่งอย่าเก่งนะอย่าเก่ง
ไป วันนั้นครูก็อุ้มมา
ครับ
จำได้ นะ
ไหนหันหน้ามองกันหน่อยสิ
คุณครูใจดีลูกคุณครูใจดีลูก
หันหน้ามองกันหน่อยไหมหันหน้ามองครูหน่อยอึ๊บอึ๊บค่อยๆอึ๊บโอเคมองหน้ากันจะได้จำหน้ากันได้เนาะใบเฟิร์น
อืม อืม อืม
ครูจะเริ่มเหยียดแล้วนะเริ่มเหยียดแล้วนะไม่ต้องเกร็งนะคะ
นะวันนี้ยายจับลูก
ค่อยๆปล่อยสู้ไม่ต้องเกร็งสู้ครูนะปล่อย
ต้องเก่งลูก
หนึ่ง เริ่มหนึ่งโอ้โหช่วยครูด้วยเก่งจังเลยหนึ่ง
อืมอืมอืมลูก
ทีนี้งอเข้าไปงอค่อยๆค่อยๆปึ๊บ ปึ๊บค่อยๆปึ๊บ
พ่อเขาพาแหวกเดินทุกวันเนี่ยถ้าไปทางนี้ก็เดินไปทางเซเว่นตอนเย็นน่ะ
ครั้ง ครับสอง
พอถึงเวลา5-6 โมงอ่ะถ้าไม่พาก็
ครับ
อยู่ในนู่นเนี่ยเรียกเขาเดี๋ยว อย่างก็เรียกยายพ่อไปอุ้มพ่อก็อุ้มพาเดิน
ผมขับรถผ่านผมเห็นอุ้มอยู่ครับนะ
นั่นแหละพ่อเขาพาเดินบางทีก็ไปเซเว่นเนาะเลยไปตรงเขาขายของ
อุ้มใบเฟิร์น สาม
ไปทางนี้ก็ไปถ
โอึเค
งวัด <laughs> พาเดิน
โอเคโอเคมาค่อยๆงอค่อยๆงอ
เขาแข็งแรงเขาอุ้มได้แต่ยายอุ้มไม่ไหวเลย
ปึ๊บ ครับ
ปวดขาเดิน เดินนี่จะเดินไม่ไหวอยู่แล้วเดิน
สี
ถีบ่จักรยานไปตลาดไปซื้อยากินเมื่อวาน
ครับอ๋อ
<laughs> ตอนเย็น
สี่แล้ว
ปวดในหัวเข่ากระดูกเนี่ยเนาะโอ้โห
ตอนนี้กี่กิโลแล้วนะครับน้องแกหนักกี่กิโลแล้วครับเนี่ย
เห็นได้ช่างเลย
ไม่ได้ชั่งนะครับนะ
จ้ะ เพราะว่านี่เดือนมีนาเนี่ยเขาก็เต็ม13 ปีนะ13 ขวบนั่นเอง
ครับ โอ้เป็นผู้สาวแล้วดินี
วันที่ นั่นเด็ก่
ค่อยๆลูกค่อยๆปึ๊บปึ๊บ
เราเป็นคนที่สมบูรณ์ดีเขาก็เป็นเดือนเป็นอะไรเลยเนาะ
นั่นนะฮะ หกครับ
นี่เขาไม่ยังไม่เป็นไม่มีอะไร
ปึ๊บค่อยๆปล่อยน้อยปล่อยน้อยอย่าเก่งสู้ครูนะ
อย่าเก่งลูกอย่าเก่งลูกปล่อยอ่อนว่า
ใจเย็นๆนี่ สนิทกันแล้วนี่ไม่ร้องเลยเจ็ด
สบายแล้ววะสบายนี่ลูกเนี่ย
นี่
สบายแขนเนี่ย
เหยียดออก แปดแปดแล้วแปดแล้ว ค่อยๆค่อยๆปึ๊บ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  จับมือหัว เก้า อีกทีเดียว อีกทีเดียว ปึ๊บเหยียดออก10โอเคเก่งมากใบเฟิร์นเก่งมากแตะมือกันหน่อยแตะมือกันหน่อย แตะมือกันหน่อยแตะมือกันหน่อยโอเค มาเดี๋ยวครูเหยียดขาให้ก่อนนะโอเคไหม <coughs> มาเริ่มจากข้างขวาก่อน ไหนดูขาหน่อยนะ โอเค ปกติขาก็เหยียดได้อยู่นะครับคุณยาย
จ้ะเจ็บเจ็บเออไม่เป็นไรลูกคุณทำค่อยๆลูก
โอ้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 ครูเบาๆครูเบาๆครูเบาๆครูจับเบาๆเฉยๆลูกจับเบาๆจับเบาๆไม่เป็นไรนะไหนครูดูหน่อยสิ
ใจเย็นลูกใจเย็นเจ็บ เก่ง นิดเดียวลูกนิดเดียว เดี๋ยวพ่อมาอุ้มเดี๋ยวพ่อมาอุ้มนะเดี๋ยวพ่อมา
โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้ครูทำเบาๆเอาเป็นอะไรเอ่ย เอาเป็นอะไรไม่ให้ครูจับเหรอ
เป็นไรลูก
มานิดเดียวนิดเดียวอ๋อข้างละ5 ครั้งพอละข้าง
หมอ
ละแค่5 ครั้งพอแล้วนะนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวอ๋อ
ฟืน
โอ้โอ้โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นิดเดียวลูกนิดเดียวจะได้หายลูกจะได้หาย
มา ครูเหยียดให้แป๊บเดียวลูกมาเอาครั้งที่หนึ
คืน นิดเดียวนิดเดียวนิดเดีย่วคนเก่ง
ง ปึ๊บโอ้ไม่เป็นไร โอ้เก่งละเก่งละ
คืน
อ๋อ นี่ คุณมีของเล่นด้วยนะ คุณมีของเล่นด้วยนะ เฟิร์น อ๋อ เป็นอะไรคะเป็นอะไร โอ้ไม่ให้ครูจับแล้ว
ค่อยๆลูก
โอเค
ค่อยๆ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ
ไปไหนนิดเดียวนิดเดียวลูกนิดเดียวคุณหมอมาหา คุณหมอมาเยี่ยมพี่เฟิร์นเด้เนี่ยลูกเนี่ย ไม่ลองกัน
เหมือนแกจะเก่งต้านเฉยๆแล้วล่ะครับคุณยาย
จ้ะ เก่งสู้ ขาเขาเก่ง
ดู ดูแล้วน่าจะงอได้เหยียดได้อยู่ครับ แต่ข้อเท้าเนี่ยอาจจะพลิกลูก
นั่นแหละมันพลิก
ครับ โอเค โอเคน้องใบเฟิร์นนะเดี๋ยวเราสรุปการเรียนวันนี้ก่อนเนาะสรุปการเรียนวันนี้ก่อน วันนี้คุณยายครับวันนี้คุณครูก็ได้มานวดให้น้องนะครับเนาะนวดให้น้องแล้วก็เหยียด ข้อเข่ากับข้อศอกให้น้องแก ครั้งละ10 ครั้งเนาะข้อศอกก็เหยียดได้เหยียดได้ปกติ180 องศาแหละแต่ว่าอาจจะมีเก่ง
จ้ะ จ้ะ
น้องแกจะเก่งต้านบ้างเราก็ค่อยๆเหยียดไปยังไงคุณยายอยู่ปกติมีคนทำให้ไหมครับ
ไม่ได้ทำ
ครับยังไง
เออ
โอ้จ้าคุยกับคุณยายเฉยๆ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฟิร์นุ
โอเคโอเค ยังไงค ณยายถ้าเกิดว่า ถ้ามีเวลาเนาะลองเหยียดให้แกบ้างค่อยๆทำค่อยๆทำ
จ้ะ
ให้แกค่อยๆลดเก่งไปถ้าแกเก่งเนี่ยเราก็ค่อยทำครับทั้งแขนทั้งขาข้อต่างๆจะได้ไม่ติดครับคุณยาย
อืม จ้ะ จ้ะ
ครับเหมือนที่ผมทำให้วันนี้แหละครับผม
เออไม่ลองลูกไม่ลองคนเก่งคนเก่ง
โอเค วันนี้ครูทำให้เสร็จแล้วครูทำให้เสร็จแล้วโอเคนะ ไม่มีข้อติดแหละ ข้อเข่าข้อศอกไม่ติดค่ะ โอ้คนเก่ง
ไม่ร้องลูกไม่ร้อง
หอมใหญ่ มาขอบคุณค่ากันก่อนขอบคุณค่ากันก่อนโอ้ ย โอเคครับยังไงเดี๋ยวฝากถ้าคุณยายอยู่คุณยายก็ช่วยทำอาแกนให้ผม ข้อศอกข้อเข่าจะได้ไม่ติด โอเคจ้า บาย
ร้องทำไมลูก ร้องทำไม มายาย